แหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็จะมาทำคลิปสรุปเรื่องของทับทิมให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ตามที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะคะแหม่มก็ได้จดใส่กระดาษแล้วนะคะ ก็จะมาตอบให้ฟังกันนะคะ ตอนนี้ทับทิมเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ทับทิมก็มีความสุขค่ะ ยังอยู่กับลุงประจวดนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่แหม่มไม่ได้เปลี่ยนชื่อให้ลุงประจวด เพราะว่าไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีติดคำนี้มาแล้วนะคะ แหม่มก็ตัดหน้าประจวดออกไปแล้วกันนะคะ เอาแต่ชื่อประจวดก็พอเนาะ สองก็ยังอยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วทับทิมก็ได้สุขสมหวังดังที่ปรารถนาไว้ทุกๆอย่างเลยค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ มีสวนที่ตัวเองต้องการรอบๆบ้านเอาไว้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกดอกไม้ตามที่ตัวเองฝันไว้ แล้วก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานอะไร ลุงประจวดก็มีเงินเดือนให้ทับทิมอยู่แบบสุขสบายนะคะ หลังจากแต่งงานก็กับเราก็ติดต่อกันน้อยลงนะคะ ซึ่งเราอยู่กันคนละเมือง แล้วก็ห่างกันพอสมควร เขาสอบอทำใบขับขี่ของเยอรมันได้แล้ว สอบสัญชาติเยอรมันได้แล้ว แล้วก็เก่งเรื่องภาษาแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เยอรมันสไตล์ได้แล้ว แล้วเขาก็มีความสุขกันทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นความโชคดีของเรานะคะ ที่ทับทิมเขาแต่งงานกับคนดี แล้วก็มีความสุขจริงนะคะ ตรงนี้แหละที่เสี่ยงมากๆสำหรับคนที่หาคู่ให้คนอื่นนะคะ ถ้าเขาได้ดีก็ดีไป ถ้าเกิดเขาได้ไม่ดีเราก็จะเป็นทุกข์กับเขาด้วยนะคะ ข้อนี้ลุงบอกว่าถึงแม้เขาจะติดต่อเราหรือไม่ติดต่อเรา แต่ลุงก็ดีใจมากๆที่เขาไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างสมหวังจริงๆด้วยตามที่เขาปรารถนากันทั้งสองคนเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างขาดความรักต่างขาดคู่ และสองคนก็ได้มาเจอกัน ต่างคนก็ต่างไม่มีลูก และสองคนก็ได้มาเจอกัน ส่วนเรื่องไปมาหาสู่ระหว่างเราก็แทบจะไม่มีนะคะ น้อยน้อยมาก ส่วนกับน้องเพนสีนี้ก็น้อยลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทับทิมเขาก็มีครอบครัวไปแล้ว เป็นสีเขาก็มีครอบครัวของเขา เราก็อยู่ของเรา เราสามคนอยู่กันคนละเมืองนะคะ ซึ่งห่างไกลกันมากพอสมควรนะ อย่างเป็นสีก็อยู่ทางเหนือ แหม่มก็อยู่ทางใต้นะคะ ส่วนทับทิมก็อยู่ทางใต้เหมือนกัน ถ้าขับรถไปก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆไปกลับก็สองชั่วโมงกว่าๆก็ ประมาณนั้นนะคะทับทิมไม่มีลูกนะคะ ไม่ว่าที่เมืองไทยหรือกับลุงประจวด ไม่มีพันธะใดๆ ไม่มีลูกไม่มีใครค่ะ ก็หลายๆคนก็ขอรูปมานะคะ รูปของทับทิมหรือว่ารูปของทับทิมตอนแต่งงาน รูปลุงประจวด หรือว่าในงานแต่งงานแหม่มก็ได้เขียนไปขอทับทิมนะคะ ว่าขอรูปบางรูปได้ไหมในบรรยากาศแต่งงานหรือรูปของเขาทับทิมคนเดียวไม่เอาสามี แล้วจะเบลอหน้าเบลออะไรด้วย ทับทิมก็ตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการว่า ห้ามลงรูปใดๆที่เกี่ยวกับเขาและไม่ว่าเบลอหน้าหรือไม่เบลอหน้าและห้ามเอ่ยชื่อถึงสามีเขาและเขานะคะ อันนี้ก็เราก็ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่ลง ไม่แหม่มถึงอยู่ๆเอาเรื่องของทับทิมมาเล่าหรือพูดภาษาชาวบ้านว่าเอามาแฉนะคะ แหม่มไม่ได้คิดว่าเป็นการมาแฉนะคะ เพราะว่าแหม่มไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ดีกับทับทิมเลย หรือที่ออกมาพูดหรือมาเล่าเนี่ยเพื่อให้เป็นประสบการณ์กับคนที่คิดจะหาสามีให้เพื่อนหรือให้เพื่อนหาสามีให้นะคะ ว่าทั้งสองฝ่ายมีความเสี่ยงเหมือนกัน คนที่หาให้เพื่อนก็มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ให้เพื่อนหานะคะ เพราะว่าตอนที่เราเชิญทับทิมมาเนี่ย เราเราไปขอใบเชิญเนี่ยเราต้องมีเงินนะคะ ต้องมีเงินเอาไปโชว์ให้เขาเห็นว่าเราการันตีคนนี้มาได้ในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ เราการันตีทับทิมมาสี่อาทิตย์ เขาก็คิดไปว่าสี่อาทิตย์มีเงินเท่าไหร่ ลุงก็ไปทำเรื่องใบเชิญให้แล้ว แล้วลุงก็ต้องเอาเงินเข้าบัญชี เงินก็อยู่ในนั้น ทีนี้เมื่อเขากลับไปแล้วเนี่ย เงินนั้นเราก็เอาออกมาใช้ ไม่ได้ทันทีเหมือนกัน ต้องหลังจากที่ทับทิมไปแล้วสามเดือน ถึงจะแตะเงินนั้นได้ เพื่อการันตีว่าทับทิมไม่ได้มาทำอะไรเสียหายในประเทศนี้นะคะ ทีนี้ตอนที่เชิญมาก็เรื่องใบเชิญ เรื่องค่าไปรษณีย์ส่งอะไรต่างๆ ลุงก็เป็นคนออก ลงหนังสือพิมพ์ออนไลน์หาคู่ให้ทับทิม ลุงก็เป็นคนจ่ายตรงนี้ ก็ไม่ได้ไปถามถึงไม่ได้ไปขอส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากทับทิมเลย อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทั้งคนหาให้และก็คนให้หา ได้ฟังเป็นความรู้ เป็นประสบการณ์ เป็นอุทาหรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องนี้แหม่มว่าก็พอจะมีข้อคิดบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เช่น ถ้าใครคิดจะให้เพื่อนหาแฟนให้ ก็ควรจะตกลงกับเพื่อนให้ชัดเจน ว่าอะไรยังไงต้องการอะไรแบบไหน หาให้เสร็จแล้วแต่งแล้วฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกนะ หาให้แล้วฉันจะจ่ายเธอเท่านั้นเท่านี้คือจบกันนะ เธอไม่ต้องมาพูดถึงฉันอีก หรือหาให้แล้วถ้าได้ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงก็ตกลงกันให้เคลียร์ตั้งแต่วันที่เริ่มเรื่องกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นเพื่อน เพราะว่าชัดเจนกันตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยดีกว่านะคะ ส่วนคนที่หาให้คนอื่นก็เหมือนกันเนาะ อย่างแหม่มหาให้ทับทิม แหม่มก็ไม่เคยพูดอะไรกับทับทิมว่าต้องการอะไร ทำไมถึงหาให้ เพราะอะไร หรืออยากได้อะไรนะคะ แหม่มก็ตามความจริงใจเลยสองคนกับลุงนะคะ ก็เพื่อช่วยเพื่อนของน้องสาว ให้เขาได้มีคู่แล้วก็ให้เขามีความสุขเหมือนที่เรามีความสุขนะคะ ว่าถ้าเราช่วยได้ให้คนคนหนึ่งมีความสุข ไม่ว่าในรูปแบบไหนถ้าไม่เดือดร้อนเราเราก็จะทำ และเราก็ได้ทำ อย่างเต็มใจแล้วก็ด้วยความจริงใจโดยที่ไม่เรียกร้องอะไรจากทับทิมเลยนะคะ นี่ก็คืออยากจะบอกให้หลายคนรู้นะคะ บางคนหาให้เขาแล้วก็เรียกร้องเงิน หาให้เขาแล้วก็ทวงบุญคุณไม่เลิก หาให้เขาแล้วก็เอาเขาไปว่าถ้าเกิดเขาได้ดีก็คืออิจฉาเขาอุ๊ย ดูสิ ได้ดีแล้วไม่หันมามองเรารวยแล้วไม่หันมาช่วยเรา อันนี้ก็มี หรือหาให้เขาแล้วเขาได้ไม่ดี เราก็เป็นทุกข์อีก โอ้ยดูสิ ทำยังไงล่ะ อยากให้เขาเลิกกันไหมเนี่ย เนี่ยเขาได้ไม่ดีเป็นเพราะฉันเลย ฉันคัดให้เขาไม่ดีเองนู่นนี่นั่น คือ ข้อดีเหรอ แหม่มยังหาไม่เจอนะ ว่าว่าเราได้อะไรจากตรงนี้ก็เราก็ไม่ได้ได้อะไรจากตรงนี้นอกจากประสบการณ์ที่ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าหาให้เขาแล้วก็จะเก็บประสบการณ์มาเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเวลาและโอกาสที่มาถึงก็ได้นะคะ ว่าเออเล่าเรื่องนี้ก็ดีนะ อาจจะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะคะ นั่นแหละค่ะ แหม่มอยากจะฝากไว้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาต่อกัน ไม่อยากค้างคาใจกันหรือเป็นหนี้บุญคุณกันก็คือ ตกลงสัญญากันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มเรื่องทั้งสองฝ่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องมาบาดหมางใจกันหรือน้อยใจกัน ถ้าเกิด ถ้าเกิดก็แต่งงานไปแล้ว ไปอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วไม่ติดต่อเรามาเลย ไม่เล่าไม่บอกไม่กล่าว เช่นทับทิมในช่วงแรกเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย สามปีเต็มไม่เล่าไม่กล่าวไม่บอกว่าอยู่ดีมีความสุขหรือเปล่าทุกข์ใจเรื่องอะไรไหมของขวัญที่ให้ไปชอบหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ยินข่าวจากทับทิมเลยเราก็ได้แต่กังวลและเป็นห่วงว่า เขาไปอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าของขวัญที่เราให้ไปกันแต่ละคนครกสากหม้อนึ่งอะไรต่างๆเนี่ยเขาชอบไหมคือก็ไม่ได้ยินข่าวจากทับทิมจนถึงวันนี้ว่าสิ่งนั้นเขาชอบหรือเปล่าแต่เราได้เห็นการเป็นอยู่ว่าเขาอยู่อย่างมีความสุขทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีอันนี้หลังจากสามปีที่แหม่มได้เห็นเขานะคะโอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องของทับทิมนะคะและแหม่มก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนจากใจเลยนะคะที่ติดตามเรื่องของทับทิมทั้งแปด อี พี นะคะแล้วก็จนมาถึงคลิปนี้นะคะเพื่อนๆสรุปก็เขาอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะไม่มีปัญหาอะไรไม่มีลูกไม่มีอะไรชีวิตก็อยู่สุขสบายกินเที่ยวพักผ่อนเล่นกอล์ฟทำอาหาร สนุกสนานกับชีวิตปัจจุบันนะคะหวังว่าทุกคนคงได้รับคำตอบที่ถามมานะคะถ้าเกิดว่าแหม่มลืมหรือตกบกพร่องตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์มานะคะแล้วแหม่มจะมาตอบให้ถ้ามีเวลานะคะแหม่มพยายามมากๆเลยตอนนี้ยุ่งนิดหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงคริสต์มาสนะแหม่มจะต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างในบ้านนะคะก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าแหม่มไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันสองวันสามวันอย่าเพิ่งลืมกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะแล้วมีเรื่องอื่นๆมากมายที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะที่สนับสนุนกันแล้วก็ support กันกด subscribe กดไลค์ให้แหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและขอให้ฉลองคริสต์มาสกันอย่างมีความสุขและได้ของขวัญถูกใจกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าได้อะไรบ้างลุงซานต้าเอาอะไรมาให้บ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ